สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเมนูครัวพี่หนูอีกแล้วนะคะวันนี้ครัวพี่หนูจะมาแกงปลาดุกแกงป่า ช่วงโควิดวันนี้ครัวพี่หนูจะแกงกระชายด้วยนะคะเนี่ยมีกระชายด้วยนะคะเนี่ย มีกระชาย มีกระเพรา นี่อันนี้มีปลา ปลาดุก ตัวใหญ่ๆอันนี้เราก็จะใส่มะเขือด้วยนะคะ อ่าอันนี้พริกแกง นี่พริกแกง เดี๋ยวครัวพี่หนูติดแก๊สก่อน นี่เดี๋ยวติดแก๊สก่อนนะคะ ติดแก๊สก่อนกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันก่อน ใส่น้ำมันก่อน เราก็มาละเลงพริกแกงคอย อันนี้พริกแกงนะคะเราก็ใส่น้ำหน่อยนึง นี่
ใส่เพื่ออะไร
เราก็ใส่ละลายให้มัน มันมันแข้น จัดเราก็มาใส่ให้มัน ดูแลดูว่ามันดีหน่อยนึงนี่ไง เดี๋ยวเราก็ใส่เดี๋ยวเราลองแตะๆก่อน นี่ก็น้ำมันก็เดือดแล้ว น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกแกงเลย เราก็คนก่อน เราต้องผัดพริกแกงให้เหลืองก่อนนะคะแล้วเราค่อยจะใส่ปลา เราก็ผัดพริกแกงไปก่อน ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆเราต้องคนเรื่อยๆนะคะถ้าไม่คนเดี๋ยวมันจะ ไหม้ มันก็จะไหม้ตูดก็จะกลายเป็นว่า พริกแกงเหม็นไหม้ เราก็ต้องคนไปเรื่อยๆคนจนกว่าจะเหลือง นี่คนดูพี่ครัวพี่หนูคนเนี่ย คนจนกว่าพริกแกงเหลืองอะแล้วเราค่อยใส่ปลา อันนี้เราก็มาแกงปลา ใส่กระชายต้านโควิด อันนี้เขาเรียกเป็นกระชายขาวนะคะเนี่ย เป็นกระชายขาว ตอนนี้กำลังต้านโควิด เราก็คนให้เหลืองก่อน แต่มันยังมันยังไม่เหลืองนะคะมันยังไม่หอม อันนี้เราก็จะเริ่มใส่ปลาแล้ว เราก็ใส่ปลาเลยเหลืองแล้วนะคะ พริกแกงเหลืองแล้วเราก็ใส่ปลาเลย ใส่ปลาแล้วเราก็คน คนให้ปลามัน หดก่อนนะคะนี่หดละ เราก็คนให้ปลามันหดก่อน นี่ ปลามันก็เริ่มหดแล้วนะคะ เราก็คนปลาก่อน อ่านี่มันเริ่มแล้ว เริ่ม ปลาหดเยอะแล้วอ้าวคราวนี้เราก็จะเริ่มใส่น้ำเลยนะคะ ถ้าใส่น้ำแล้วเราจะคนไม่ได้เลยนะคะ เราต้องรอให้เขารอให้เดือดนะจ๊ะ อ่านี่เราก็ใส่น้ำไปก่อนนี่เเราก็รอให้มันเดือด ปลาเลย อ่า อันนี้ มันก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ถ้าเราเคี่ยวนานเดี๋ยวก็ปลาจะเละ เราก็จะทำการใส่มะเขือลงไปเลย
อ๋อใส่มะเขือก่อน
ใส่มะเขือเลยมะเขือจะได้สุกไปกับปลา ถ้าเรารอให้ปลาสุกแล้วใส่มะเขือเดี๋ยวคราวนี้เละเลย อันนี้เราก็จะใส่ เครื่องปรุงรสก่อน เราก็จะเหยาะด้วยผงอร่อย ตามด้วยผงอร่อยไปด้วยเลยนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็รอให้มันเดือดเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะทำการใส่กระชายใส่กะเพรานะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเรารอให้มะเขือสุกแป๊บนึง อ่า นี่เราก็จะเริ่มคนหน่อยนึง มะเขือสุกปั๊บเดี๋ยวเราก็จะใส่กระชายใส่กะเพราเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวปลามันจะสุกเกินแล้วมันจะเละ อ้าวตอนนี้มันเดือดแล้วนะคะนี่ไงเดือดแล้วอันนี้เราก็จะเริ่มใส่กระชายเลย เพราะมะเขือเราอ่ะกว่ามันจะเราปิดแก๊สปั๊บมันก็จะระอุมันก็จะสุกไปด้วยเลย นี่เราก็จะใส่กระชายต้านโควิด นี่นะคะกระชายขาวนะคะ กระชายขาวต้านโควิดนะคะนี่เราใส่เยอะๆตอนนี้ค่อยกินกระชายเยอะๆนะคะกระชายขาว นี่เราก็ทำการคนเลยค่ะ คนให้กระชายสุกไปด้วยกันกับมะเขือ นี่เราก็คนไปก่อนแล้วคนค่อยๆนะคะเดี๋ยวปลามันจะเละนะคะ นี่ เดี๋ยวมันทำการเดือดแล้วเราก็จะลอง นี่ เดี๋ยวเราให้เดือดอีกสักพักนึงก่อนนะคะ รอให้กระชายสุกก่อนนะคะ อันนี้กระชายเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ด้วยกะเพราเลยนะคะ นี่กะเพรานี่เราที่ที่วางวางนี่ไม่ใช่ว่าเราไม่ล้างนะคะ เราล้างหมดแล้วนะคะ เราล้างเตรียมหมดแล้วนะคะ นี่ อันนี้แตะๆหน่อยๆเราก็พอแล้วนะคะกะเพรานี่ เราอย่าไปคนเยอะเดี๋ยวปลามันจะเละนะคะ อ่าเดี๋ยวพอพี่หนูจะลองชิมดิ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เราต้องชิมน้ำมันนะคะ อร่อยมากค่ะ ครัวพี่หนูทำกับข้าวอร่อยทุกคลิปเลยนะคะ เอาอันนี้แกงป่า ใส่มะเขือใส่กระชายต้านโควิดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ